อ๋อไม่นะจะตายจริงเหรอ ตาย What the fuck รอดไปได้ยังไงก่อน My God
แก้หวัดไม่ดีท่านผู้ชม YouTube กันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่กันในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Doors floor 2 กันใน part ที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วนะ ซึ่งหลังจากใน part ก่อนเนี่ยที่ค่อนข้างจะแบบว่า โอ้โห คือแบบค่อนข้างจะทรหดมากเพราะว่าเจอทั้งบอสซีแล้วก็เจ้าบอสตัวใหญ่ ซึ่งมันเหมือนจะชื่อว่าเจ้ากัมโบนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ามันยากมากนะครับผมนะไอห้องที่150เนี่ยคือผมมั่นใจว่าถ้าเกิดใครมาเล่นครั้งแรกแล้วแบบมาเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบผ่านยากมากเลยถ้าไม่ได้มีเพื่อนมาช่วยเล่นแล้วยิ่งไม่รู้วิธีการเล่นเนี่ยคือแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะผ่านเลยนั่นเองแหละนะแต่ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้หาวิธีแบบกลเม็ดเคล็ดลับในการผ่านห้องที่150แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งผมก็มั่นใจว่าผมน่าจะผ่านได้แล้วนะในคลิปนี้เนี่ยแต่บางทีมันก็อาจจะยังไม่ผ่านนะเพราะรู้สึกว่ามันถึงไม่จะรู้มันก็ยังยากอยู่ดีอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันที่ห้อง150กันเลยดีกว่านะครับผมนะไป ก็มาไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับห้องที่150กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าผมเล่นหลายรอบมากผมยังไม่ผ่านห้องนี้สักทีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะผ่านเหมือนกันหรือเปล่านะแต่คือแบบเล่นยากมากเลยอ่ะมีแบบผมไปได้ไกลสุดก็คือถึงไอ้เครื่องดีอ่ะผมไปได้ไกลสุดคือถึงเครื่องดี2รอบมั้งแล้วก็ตายที่เครื่องดีนี่แหละ คือแบบยากมากจริงๆอ่ะถ้าเกิดผมไม่ได้แบบไปหาพวก minimap หรือวิธีการหาเครื่องอ่ะผมคิดว่าผมน่าจะเล่นไม่ผ่านแน่นอนนะครับผมนะถึงแม้ผมจะไปดูวิธีการเล่นแบบมันต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่พูดตามตรงก็คือมันก็ยังยากอยู่ดีเว้ยไปชืบกดไปเครื่อง B อ๋อเครื่อง B เราสามารถดูจากเสาสัญญาณได้นะครับผมนะว่ามันชี้ไปทางไหนอันนี้มันชี้ไปทางซ้ายเว้ยแต่ไม่แน่ใจว่ามันคือห้องซ้ายบนหรือซ้ายล่างอะดิ เหมือนจะซ้ายบนปะ ก็ขึ้นบนเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเปิดมาก็ขึ้นบนเลยเหรอ แต่ผมจำได้คือผมต้องไปดู minimap มาเลยนะครับผมนะว่ามันต้องไปทางไหนอะไรยังไงบ้างอะอย่างแรกอันนี้มันเป็นทางสำหรับขึ้นบนเว้ย มันจะทำให้เราสามารถขึ้นไปด้านบนได้นั่นเองนะครับผมแล้วเราก็เดินขึ้นไปมันจะอยู่ข้างบนใช่ไหมถ้าผมฟังไม่ผิด อันนี้ทางซ้ายบนนะฮะ แล้วก็เปิดประตูไปถ้าเกิดเจอนี่ไงโอ้โหเครื่อง C ใจเย็นนี่เครื่อง C ไม่ใช่เครื่อง B แสดงว่าอยู่ข้างล่างแน่เลย ซึ่งถ้าเป็นตรงนี้เดี๋ยวนะโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยใจเย็น ถ้าตรงนี้ผมจำได้ว่ามันต้องเลี้ยวซ้ายไปเว้ยโอ้โหโอ้โหผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะครับผมนะเท่าที่ผมเล่นมาหลายรอบเนี่ยไอตัวที่เราเห็นตัวเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเว้ยคือมันมีมากกว่า1ตัวนะครับผมนะไม่ใช่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่มาไล่เรานะเว้ยคือมันจะมีประมาณ 3-4 ตัวเลยมั้งบางทีเหมือนบางคนเขาเคยเจอแบบไอตัวเนี้ย5ตัวเลยอะมาล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็ตายนั่นเองนะครับผมนะคือแบบแม่งโคตรโหดอะโอเค ไปยังวะ ไปแล้วใช่ไหม ปึ๊บ เอาไปทางนี้ไป ไหนว่าสครีช โอ้ยสครีชโอ้ยสครีชดึงหน้า แม่งเมื่อกี้หันมองยังไม่เจอเลยเจ้าสครีช แล้วก็ปาไฟไป ซื้อถ้าเจอในห้องนี้จะมี1อันนี่ห้องซ้ายนี้ ใช่ปะ ใช่จริงด้วยแต่อันนี้เราต้องมุดท่อไปมีท่อตรงนี้ท่อตรงนี้ ท่อนี่ไปมุดไป ชืบเจอแล้วเครื่อง B แล้วก็เครื่อง C ก็คือตรงส่วนซ้ายบนที่ผมพาไปดูนั่นเองนะครับผมนะ ช่วงนี้รู้สึกตานี้ค่อนข้างโชคดีนะเว้ยหาเจอแบบเครื่องค่อนข้างเร็วมากโอเคตรงนี้มันจะมี-2ใช่ไหมครับผมนะให้เราทำการเอาเลขที่ได้อะเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้สคริปต์ป่ะวะไม่ใช่คือให้เราทำการเอาเลขที่เราได้มาจากที่เราไปกดโค้ดตัวนี้ให้ทำการ-2ไปนะครับผมนะ2 -2เป็น0 1 -2ก็จะเป็นยังไงอะก็คือมันถ้าเกิดลบไปปุ๊บมันจะเป็น0แล้วก็จะเป็นเริ่มที่9คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอะเว้ย ใจเย็นนะพี่ครับใจเย็นนะพี่บ่าวเอาเป็นว่ามันต้องเป็น909เห็นป่ะแล้วมันจะได้เป็นเลขนั้นพอดีเลยคือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะก็คือเอาเลขอะเอาเลขที่ตรงนี้ที่มันบอกอะไปลบกับเลขที่เราได้มานั่นเองนะครับผมนะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะตอนนี้เราต้องกลับไปเอาเครื่อง C ก่อนโอ้โหเมื่อกี้โชคดีมากเลยที่แบบเจอเครื่อง C ใกล้ๆอะแต่ส่วนใหญ่ผมจะไปตายที่เครื่อง D ตลอดดิ เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยวะ หัวหน้าไปดู เราวิ่งกลับแถวนี้ อย่าโผล่มานะ อย่านะอย่านะ ไม่มีใช่ไหมซ้ายขวาชึบโอเคกลับมาทางนี้ชึบแล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคชึบต่อมาเครื่อง C 140ซึ่งเรารู้ตำแหน่งแล้วว่ามันอยู่ทางซ้ายบนใช่ไหม มาตรงเครื่องนี้ ชึบ-4เดี๋ยวผมจะพึ่งแล้วกันเพราะตรงนี้มันค่อนข้างเสี่ยงเว้ยเมื่อกี้เป็น-4ใช่ไหมน่าจะเป็น706นะโอเคน่าจะใช่ลองดู706 06ปึ๊บ โอเค ได้แล้วได้แล้ว ต่อไปก็กลับไปหาเครื่องดีต่อขอร้องเครื่องดี อยู่ในที่ที่มันหาง่ายๆไม่เอาที่ที่แบบมันหายากๆอะไรอย่างนี้อย่าเลยได้โปรดโอ้โห อย่าเลยนะเพราะส่วนใหญ่ที่ผมตายเครื่องดีเพราะว่าเครื่องดีอ่ะมันอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่ามันไม่ได้หาง่ายๆคือแบบมันอยู่ในตำแหน่งที่แบบมันอยู่ในส่วนลึกๆเลยเว้ยซึ่งการที่เราจะเข้าไปในส่วนลึกๆได้มันก็ค่อนข้างจะลำบากกันเองนะครับผมนะชึบไป ข้างบนห้อง ไหนห้องขวาบนเหรอโอเค ขวาบนเราน่าจะเข้าทางนี้เหมือนเดิมนะขอให้เป็นตำแหน่งที่เราหาได้ง่ายๆ เดี๋ยวแล้วก็มาตรงนี้มันเป็นทางเชื่อมไปนะครับผมนะคือเรามาจากทางซ้ายเพื่อเชื่อมมาทางขวาบนนั่นเองแหละนะ ไป ปึ๊บ ระหว่างนี้ก็หาของไปด้วยนิดหน่อยเอ้ยไปไม่ได้นี่หว่าอ้าวแย่และเวรกรรมแสดงว่าเราต้องไปทางขวานะครับผมนะมาทางซ้ายไม่ได้ต้องไปทางขวาเนาะแต่โชคดีมากตอนนี้เจอเครื่องเร็วเกือบเร็วจริงๆด้วย ไป ชืบ ปึ๊บ ชืบไป ทางขวาบนผมจำได้ว่ามันจะมีน้ำตกใช่ไหม ชืบ อันนี้ไงน้ำตก ตรงนี้ เหมือนจะมีห้องอยู่มั้ง ตัดดิ ปึ๊บ มาทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายมีห้อง ใช่ปะ ตรงนี้มันจะมีอยู่หนึ่งเครื่องนะครับผมนะถ้ามีนะแต่เหมือนจะไม่ใช่ ปีนขึ้นไป มีปะไม่มีแต่ตัดหน่อยแล้วกันอย่างน้อยเผื่อมีไฟฉาย ชิปขอไฟฉายหน่อยได้ไหมครับ สวยงามไฟฉายใหญ่ด้วย แต่ในตอนที่หาเครื่องสุดท้ายเนี่ยคือไอ้เจ้าตัวใหญ่ๆตอนนั้นนะมันเหมือนจะเริ่มเคลื่อนที่เร็วมากกว่าเดิมด้วยครับผมตอนที่เราแบบหาเครื่องท้ายเนี่ย เราอยู่ทางขวาบนด้วยนะซิโอ้โห โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนแล้วกันนะคือทางขวาบนผมจำไม่ได้ว่ามันมีเครื่องตรงไหนอีกเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดู minimap ก่อนแล้วกันนะ โอเคผมไปดูโพยมาแล้วแล้วแบบว่าเราจะต้องออกจากทางห้องนี้เราไปทางฝั่งแถววันก่อน โอ้ย my god อยู่ข้างหน้า เมื่อกี้เห็นคล้ายๆเป็นเกล็ดคือเราต้องไปทางนี้นะครับผมนั้นแล้วก็เลี้ยวขวาเว้ย ชึบ ผมปานี้ไปก่อนแล้วกัน เพื่อที่ได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เนี่ยเหมือนอยู่เสียงอยู่ทางขวาเราไปทางขวาด้วยนะเว้ย ชึบ ไปไหนดูสิ ไปทางขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมนะนี่ เลี้ยวซ้ายมาทางนี้เราจะเจอใช่เครื่องนี้แน่ใช่ไหม โห finally โอ้ยสวัสดีเครื่องนี้บวก4นะครับผมนะ5บวก4ก็เป็น9 5 9ปึ๊บ ใช่ โอเค ทีเนี้ยเหลือแค่กลับให้ได้เว้ย วาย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  โอเค โอเค เหมือนจะไปเป็นที่เรียบร้อย ชิปชิป ไปแล้วใช่ไหม ซ้ายขวาไม่มี ตรงยาวครับตรงยาว ตรงยาวเลยตรงยาวนี่ทางที่เรานี้ไป ชึบแล้วเราก็แค่ไปที่เครื่องที่ตรงนั้นแค่นั้นก็จะจบแล้ว ชึบ ลงมาเลี้ยวขวา โอ้ จะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วโอ้ยจะผ่านสักที ต้องบอกเลยว่าตาเนี้ยค่อนข้างดวงดีมากเพราะว่าเครื่องที่เราเจอเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะแบบหาค่อนข้างจะง่ายอยู่ชึบเรียบร้อยประตู is open นะไป โกยดิครับโกยโกยโกย ไป ปึ๊บ ลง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 ปึ๊บแล้วก็ลงไป bye bye เจ้ากัมโบไว้เจอกัน finally ผ่านสักทีผมเล่นบ่อยมากคือแบบโอ้โหเล่นแทบจะบ้าตายแล้วคือแบบเล่นไม่รู้กี่รอบตัวกี่รอบอะไม่ผ่านสักทีในที่สุดก็ผ่านแล้วนะครับผมนะว่าหวัดดี โอ้นี่ร้านค้าเจ้าเจฟเหรอยังมีอีกใช่ไหมเนี่ยนึกว่าจะไม่มีแล้วนะนึกว่าจะมีแค่ภาคโฮเทล มีไฟฉายมีปาสเตอร์ให้ด้วย งั้นขอกล่องปาสเตอร์ยาแล้วกันนะเจ้าเจฟ thank you ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมากเดี๋ยวผมตัดไปช่วงที่ผมเจออีเวนต์สำคัญเลยแล้วกันนะเพราะหลังจากนี้มันก็แค่แบบรับมือพวกตัวละครเก่าๆที่เราเคยเจอในช่วง50ประตูแรกแต่แค่มันจะมาถี่ขึ้นเฉยๆก็แค่นั้นเองแหละนะ189ต่อไปห้องข้างหน้าจะเป็นห้องซีกแล้วนะครับผมนะ โอ้ย ห้องซีกแต่ซีกนี่ยากกว่าซีกก่อนด้วยอ่ะเพราะที่ผมเคยไปดูคือมันจะเป็นในท่อเว้ยวิ่งในท่อแล้วแม่งโคตรมองยากอ่ะ โอ้ยไม่ใช่ห้องซีกเหรอห้องไอ้เจ้าฟิกเกอร์ก่อนเหรอ อ๋อ มันต้องไปฝั่งไหนวะเนี่ย นั่นสินะแต่ห้องต่อไปน่าจะเป็นห้องเจ้าซีกและอันนี้ห้องเจ้าฟิกเกอร์ก่อน มันไม่ใช่บอสหลักไง แล้วก็ปาไป มาตายโอ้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 ยอะไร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  อะไรของคุณนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเอ้ย ทำไมมันมาเดินวนๆตรงไฟอะ อะไรวะ ไปละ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะเห็นนะ จะเห็นนะ ปึ๊บ มาทางตันอีก ค่อนข้างจะงามไส้หน่อย เดี๋ยวเหมือนอยู่ฝั่งซ้าย โอเค แต่มันจะมา ไม่ เราวิ่งไปก่อนเลยแล้วกันนะ จะทันน่าจะทันจะทันชึบโอ้ สวัสดี เราต้องไปฝั่งขวาเว้ยซึ่งก็คือฝั่งที่เจ้าฟิกเกอร์มันไปอะ ฝั่งซ้ายไม่มีอะไร ไปยังไปยัง ไปไกลๆเลยนะ หรือ แล้วทักแถวๆนี้ได้อยู่ แถวนี้ อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะเออมันมีรูมันมีรู นั้นมีรูมีรูโอ้ต้องหาฟิวด้วย นรกจัดอะ ห้องแบบนี้แล้วให้หาฟิวอีกพระเจ้า อ๋อไม่นะจะตายจริงเหรอ ตาย What the fuck ลอยไปได้ยังไงก่อน My God ฮะ เฮ้ยมาได้ไงวะ มาได้ไงอะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่นี่โอเคเจอแล้วอันนึง แต่ว่าเจอแล้วอีกอันนึงสวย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  เดี๋ยวเรารอก่อนแล้วกัน ไปซะเจ้าฟิกเกอร์ โอเคโอเคโอเค one two เปิดโอ้ย โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วเหรอ เอารอก่อน โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ยโชคดีนะที่หลอดไฟมันอยู่ใกล้ๆกันนะ จืบ จืบโอเค โอ้ ลานมาแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขอตัดไปหาเจ้าซีกเลยแล้วกันนะเพราะมันจะต้องเดินต่อไปอีก5ห้องกว่าจะเจอเจ้าซีกซึ่งมันค่อนข้างจะเสียเวลามากเพราะผมอยากให้คลิปมันสั้นๆแล้วก็กระชับด้วยนะ95โอเค นี่แหละเฟสวิ่งหนีซีกและคราวเนี้ยมันไม่ใช่ซีกแบบเดิมที่เราเคยวิ่งด้วยคราวนี้ยากกว่าเยอะมากซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ผ่านผมก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้กล่าวว่าคลิปนี้ว่าจะต้องจบอยู่แล้วอะแต่เป็นไปได้ก็อยากจะจบอะนะแต่ผมคิดว่าผมควรจะจบไม่ได้หรอกมันยากเกิน ไป มาชนกันอีกสักรอบ ปึ๊บไป ซ้ายขวาซ้ายขวาโอเค ชึบชึบชึบโดดไป ฟ้าฟ้าฟ้า ชึบไปทางไหนข้างหน้าต่อ จะไปทางไหนวะอ้ายกระตกกระแตกกระแตกอันนี้แหละนี่แหละที่คนส่วนใหญ่เขาจะแตกอะเพราะตรงนี้กันแหละเพราะไอ้ท่อนี้แหละโอ้โห เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาแบบตรงนี้นะครับผมนะที่เขาตายตรงเมื่อกี้เลย คือแบบมันเกรียนมากเลยอะชึบเอาอีกแล้ว ผมต้องมองซ้ายขวาถ้ามันมีทางแยกกันนะ ชึบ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  ซ้ายขวาไม่ใช่เป็นไร โอเค ปึ๊บ ซ้ายขวามองไว้ก่อนเลยนะ ดังนั้นเราควรจะฝึกมองเอาไว้มันเป็นสิ่งที่เราควรจะฝึก ซ้ายขวาไม่ใช่ไอ้ทางกระโดดนะ โดดไป ไป ดูไว้ดูที่พื้นไว้ กระโดด เราไปดูซ้ายขวาในท่อ ซ้ายไม่มี ซ้ายขวาไม่มี ซ้ายขวาไม่มี ตรงยาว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 ยาวยาวยาวไปโอ้โอ้ซ้ายขวาไม่มี ไป ชิปไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ซ้ายขวาไม่มี เราคงตรงยาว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  โอเค โอ้ โดดอ่ะ ตรงไปตรงไปยาวไปไอ้หนุ่ม ผ่านได้ดิวะ โอเคตรงไปคราวนี้ดูในท่อให้ดี ซ้ายไม่มี ซ้ายขวาไม่มีแสงไฟยังคงข้างหน้าอยู่ซ้ายขวาไม่มีซ้ายขวาไม่มีซ้ายขวาไม่มีตรงยาวเลยโคตรดวงดีอ่ะ โอ้โห เจอทางตรงยาวบ่อยมากเจอแค่หักมุมครั้งนั้นแค่ครั้งเดียวอ่ะ ชืบโอเค ผ่านแล้วใช่ปะ ห้องที่200 Oh my god แล้วไปห้องบอสแล้วนะครับผมนะ โอ้โหไม่คิดเลยเล่นรอบนี้เราจะมาจบได้จริงๆจบจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะว่าผมอยากจะจบแล้วดังนั้นขออนุญาตไปดูวิธีการเล่นของห้องที่200ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ
A few moments later.
มาโอเคแล้วผมพร้อมสำหรับห้องที่200ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแหละนะ มา ชืบมา ที่ผมตายผมก็ไม่เสียใจแล้วมา ชืบค่อยๆขึ้นมาโอ้ my god โอ้โห ตัวยังใหญ่เลยอะ โอ้ my god โอเคแล้วผมได้ไปหาข้อมูลก็คือว่าเราต้องหาวาล์วเว้ยคือเราต้องทำการปิดวาล์วไปเรื่อยนะครับผมนะโดยมันจะมีประมาณ3เฟสมั้งเฟสแรกต้องปิดวาล์ว2อันเฟส2ปิดวาล์ว4อันและเฟสที่3ปิดวาล์ว6อันนั่นเองนะครับผมนะเห็นปะมีวาล์ว2ที่คือตรงนู้นกับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาปิดตรงนี้ก่อนชิป ชิปโอเค เหมือนเปิดวาล์วไม่เชิงปิดวาล์ว เราก็ต้องระวังจุดสีแดงด้วยครับผมแล้วเนี่ยระวังตรงแบบเนี้ยเพราะถ้าเกิดมันตีเราทีคือเราตายนะครับผมนะ เออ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  เออเออ ต้องระวังจุดสีแดงอะไรไงจื๊บไปเราก็ไม่ต้องกระโดดเข้าจุดสีแดงเราก็กระโดดไป กระโดด ปิดวาล์วชืบ2อันแรก เฟสแรกมีแค่2วาล์วนะครับผมนะเฟสต่อไปชั้นล่างจะมี4วาล์ว มันก็จะยากขึ้นด้วยใช่ ปะ เหมือนเรากระโดดไปตรงนี้ได้ก่อนเลยปะ เอ๊ะมันเหมือนมีวาล์วตรงไหนที่มันสามารถกระโดดไปได้ก่อนเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ใช่ นี่ตรงนี้ มันกระโดดไปได้ไม่ใช่เหรอใช่ยังไงผมจำได้ เปิดโอเค ปึ๊บกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป กระโดดไปเฮ้ยโอ้โหกระโดดไป ปึ๊บ จึ๊บกระโดดไปกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ป่าวะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยโอ้ยกระโดดกระโดดโอ้โอ้โอ้ยโอ้ดีนะตกมันจะไม่ตายอ่ะโอ้โหขอบคุณมากอึ๊บ เดี๋ยวขอยาก่อน มีเท่าไหร่ เอามาให้หมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยแดงเถือก แดงเถือก แดงเถือก แต่เราไปทางนี้ได้ปะ ไปตรงนี้ มันจะได้นะแต่โอ้โหดูดิ เราไปทางปกติแหละ จึ๊บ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 เราก็ต้องรีบไป ปึ๊บ ไป ปึ๊บปึ๊บ ชึบ ชึบ ชึบชึบ ปิด มา ตรงนี้ปิดไป3เอ้ยไม่ใช่หรือว่าปิดไป4อันวะจำไม่ได้น่าจะใช่นะฮะจำไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ไปทางซ้ายก่อน ชึบ ทางไหนลัดได้เราลัดไปก่อน ชึบ ไปปึ๊บตรงนี้ ไปตรงนี้เอ้ยเอ้ยกระโดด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 ดิกระโดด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 โอ้ ทำไมมันกระโดดไม่ขึ้นล่ะคราวเนี้ย ทุบไม่ได้โอ้โหมาถึงห้องที่200แล้วเศร้าอะแต่ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะเพราะความจริงอ่ะผมหวังว่าจะผ่านแค่ถึงห้องแค่150ก็พอแต่คราวนี้มาถึงมาที่ห้องที่200ก็ถือแบบค่อนข้างจะ complete แล้วนั่นเองนะครับผมนะ part หน้าจะจบได้ละ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมคลิปนี้จบนะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวจบไอ้ Doors Floor 2 นี่สักทีโคตรทรมานนะเล่นคนเดียวอ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ